การตั้งผู้จัดการมรดกหลายคนในกรณีที่ไม่มีข้อกำหนดพินัยกรรม กรณีที่ผู้จัดการมรดกคนหนึ่งถึงแก่ความตาย ย่อมทำให้อำนาจในการจัดการมรดกของผู้จัดการมรดกที่ถึงแก่ความตายสิ้นสุดลง โดยไม่จำต้องมีคำสั่งขอถอนผู้จัดการมรดกที่ถึงแก่ความตายออกจากการเป็นผู้จัดการมรดก แต่ต้องมีคำสั่งเกี่ยวกับอำนาจในการจัดการมรดกของผู้จัดการมรดกที่เหลืออยู่ต่อไป คดีนี้ลูกของผู้จัดการมรดกที่ถึงแก่ความตายได้ยื่นคำร้องขอจัดการมรดกร่วมกับผู้จัดการมรดกที่ยังมีชีวิตอยู่อีกหกคน เมื่อผู้ร้องเป็นทายาทโดยชอบธรรมของผู้ตาย และไม่เป็นบุคคลต้องห้ามตามกฎหมาย อีกทั้งการจัดการทรัพย์สินมรดกในคดีนี้ มีความซับซ้อน และมรดกมีมูลค่านับพันล้านบาท และเป็นทรัพย์สินที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนล่วงเลยเวลาในการจัดการมรดกไปแล้วหนึ่งปีสามเดือน ก็ยังไม่สามารถแบ่งทรัพย์มรดกของผู้ตายได้สำเร็จ อีกทั้งผู้จัดการมรดกที่เหลืออยู่มีเพียงหกคน ซึ่งไม่สามารถหาเสียงข้างมากในกรณีที่มีความเห็นแบ่งเป็นสองฝ่ายได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเจ็ดสองหก ต้องให้ผู้มีส่วนได้เสียร้องขอต่อศาลให้เป็นผู้ชี้ขาดต่อไป กรณีนี้จึงถือมีเหตุขัดข้องประการหนึ่งที่ผู้จัดการมรดกหรือทายาทไม่อาจจัดการมรดกหรือแบ่งปันทรัพย์มรดกของผู้ตาย อันถือเป็นเหตุที่ศาลจะพิจารณาตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย และตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม วรรคสอง กำหนดให้การตั้งผู้จัดการมรดกในกรณีที่ไม่มีข้อกำหนดในพินัยกรรม ให้ศาลตั้งเพื่อประโยชน์แก่กองมรดกตามพฤติการ และโดยคำนึงถึงเจตนาของเจ้ามรดกแล้วแต่ศาลจะเห็นสมควร ซึ่งกรณีที่มีผู้จัดการมรดกหลายคน การทำหน้าที่ผู้จัดการมรดกต้องถือตามเสียงข้างมาก ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเจ็ดสองหก เมื่อคำนึงถึงเหตุขัดข้องในการจัดการมรดกที่กล่าวมาแล้ว การตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย ย่อมทำให้การจัดการมรดกมีเสียงข้างมากซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อกองมรดกของผู้ตาย ศาลฎีกาจึงเห็นสมควรตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกับผู้จัดการมรดกที่ยังอยู่อีกหกคน รวมเป็นเจ็ดคนค่ะ เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่เจ็ดหกเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ